Oh my God, Pateki! Look at the view! Now we're in Taormina, and today I'm wearing
วงวาน Thank you คุณเทกีฉบับลิซ่าเข้าแล้วออกไม่ได้ซะจริงๆเลยนะคะ สมการนี้แฟนๆบอกว่าจะสงสารใครก่อนดี ครั้งนี้คุณเทกี้มาเป็นหนุ่มวอนแจนะคะ คอนเทนต์นี้ Thank you คุณเทกีกับมาดามลิซ่าที่เมืองทาออมินาเกาะชิชิลีประเทศอิตาลีค่ะ ที่ไปร่วมเปิดคอลเลกชันเครื่องเพชร High Jewelry กับแบรนด์ Bulgari Serpenti Sandberg High Jewelry Polychroma ในการสร้างสรรค์ถึง 1,200 ชั่วโมงค่ะ เครื่องประดับ Fancy Intense Yellow ถึง 5 เม็ด โดยเม็ดใหญ่สุดนะคะก็จะหนักถึง 5.52 กะรัตกันเลยทีเดียวค่ะ สวยหรูหราจะมูลค่าเท่าใดนี้ยังประเมินค่าไม่ได้เลยนะคะ แต่ภาพลักษณ์ลิซ่ากับแบรนด์นี้ไว้วางใจ พร้อมที่จะลงทุนนะคะ เมื่อทำงานด้วยก็ต้องมีผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า ที่สุดในโลกสำหรับแบรนด์เครื่องเพชร High Jewelry สวยสับฉบับ Luxury นะคะ ไม่ใช่แค่มาทำงานเท่านั้น คุณหนูลิซ่าก็ยังมาทำคอนเทนต์ Thank you คุณเทกีนะคะ แต่บริการครั้งนี้ไม่ใช่พี่บริการโดโนแวนนะคะ แต่เป็นหนุ่มวอนแจนั่นเองล่ะค่ะ เปลี่ยนจากโดโนแวนมาเป็นวอนแจนะคะ ก็จะงงนิดๆหน่อยๆค่ะ ว่าลิซ่าทำอะไรนะคะ กับความที่เป็นรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันด้วย ก็จะทำตัวไม่ถูกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ที่แน่ๆแฟนคลับบอกว่าน่ารักเป็นอย่างมากเลยจริต inner คือที่สุดเลยแฟนๆก็บอกว่าก็คิดถึงพี่บริการโนโดแวนนะคะ กับความหุ่นใหญ่ร่างบึกสมกับเป็นคุณแชกี้นะคะ จริต inner การจีบถือกระเป๋านี่คือที่สุดกันเลยทีเดียว แฟนๆบอกว่าไม่กล้าเลื่อนผ่านนะคะ บอกว่ากลัววันแจขอความช่วยเหลือ คลิปนี้แฟนคลับบอกว่าต้องย้อนกลับไปดูโปรไฟล์ว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนเอาลงที่แท้คือบัญชีหลักลิซ่านี่เอง น่ารักมากเลยเปลี่ยนวอนแจมาเป็นคุณเทกี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นเฟเดริกนี้ฉันกรี๊ดโลกแตกเลยนะ เหตุผลที่วอนแจใส่แมสคือกลั้นขำอยู่ค่ะ จริตคือที่หนึ่งละครคุณธรรมต้องมาแล้วค่ะ ลงอะไรแบบนี้ยอดไลค์ยอดวิวคือปังมาก ฉันไม่นึกว่าจะขนาดนี้ ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละคนไทย 100%